อรทัยดาบคำ เผยแพร่โดยวิกิพีเดีย อรทัยดาบคำชื่อเล่น ต่าย มีชื่อในการแสดงว่าต่ายอรทัยเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย เจ้าของฉายา สาวดอกหญ้า ต่ายอรทัยถือเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกที่สร้างสถิติยอดขายไว้สูงสุดติดต่อกันถึง 3 อัลบั้มรวดและยังสร้างสถิติยอดดาวน์โหลดเพลงสูงสุดในเพลง เจ้าชายของชีวิต ตลอดจนมีผลงานเพลงที่ทะลุ 100 ล้านวิวบน YouTube อีกมากมายหลายผลงานเพลง เช่นเพลงสิเทน้องให้บอกแน่เพลงสั่งได้สั่งแล้ว เป็นต้น ประวัติ ต่ายอรทัยมีชื่อจริง อรทัยดาบคำเกิดวันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2523 ที่บ้านคุ้มแสนชนี ตำบลพรสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของสางดาบคำ และนางนิตยาแก้วทองเป็นธิดาคนโตและมีน้องชายอีก 3 คน ในวัยเด็กเธออาศัยอยู่กับยายตั้งแต่บิดามารดาแยกทางกัน มีฐานะค่อนข้างขัดสนพออายุได้ 11 ขวบ เธอไปร้องเพลงที่วงนิวฟ้าอีสานเพื่อหารายได้จุนเจือเพื่อครอบครัว เธอสมัครการประกวดรายการลูกทุ่งมุ่งสู่ดาว และได้รางวัลชนะเลิศเมื่อเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เธอสมัครเข้าศึกษาณมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีแต่ติดขัดที่ฐานะทางการเงินจึงเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครมาช่วยมารดารับจ้างซักเสื้อผ้าและต่อมาสมัครเข้าทำงานที่เขตอุตสาหกรรมบางปูเป็นบริษัทผลิตยาส่งออก ในระหว่างนั้นเธอเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการชุมทางเสียงทอง ต่อมาพี่สาวพยายามนำเสนออรทัยต่อค่ายเพลงและติดต่อกับสลาคุณวุฒิเธอจึงได้ทดสอบเสียงที่บริษัทแกรมมี่โกลด์จนผ่านและเข้าเป็นศิลปิน ผลงานเพลง ผลงานการแสดง ละคร ซิทคอม คอนเสิร์ต คอนเสิร์ต 2 ทศวรรษครูสลาคุณวุฒิร่วมร้องเพลงโทรหาแหน่เด้อเพลงอยากลืมแฟนเขาและเพลงแทนคำขอบคุณ คอนเสิร์ตฉลอง 10 ปีแกรมมี่โกลด์ร่วมร้องเพลงกินข้าวหรือยัง เพลงวันที่บ่มีอ้าย เพลงตั๋วให้คึดฮอด เพลงทรายกับทะเล เพลงโทรหาแหน่เด้อ เพลงคนไกลเบอร์เก่า และเพลงเจริญเจริญ คอนเสิร์ตของคุณชรินทร์นันทนาครร่วมร้องเพลงสั่งเรียมและเพลงสวัสดีปีใหม่สี่ภาค คอนเสิร์ตพลพลคนกันเองร่วมร้องเพลงกินข้าวหรือยัง เพลงคนไกลเบอร์เก่า และเพลงชั่วฟ้าดินสลาย คอนเสิร์ตโลกร้อน คนละลายสองโดยวงคาราวานร่วมร้องเพลงเราและเธอและเพลงยิ้มกลางสายฝอนอ คอนเสิร์ตสานสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ร่วมร้องเพลงมื้อใดสิคิดฮอตเพลงคิดฮอตจังเลยและเพลงรักกันตลอดไป คอนเสิร์ตดวงจันทร์กลางดวงใจ พุ่มพวงดวงจันทร์ร่วมร้องเพลงนักร้องบ้านนอก เพลงคืนนี้เมื่อปีกลาย เพลงแก้วรอพี่ เพลงโลกของผึ้ง และเพลงขอให้รอวยอ คอนเสิร์ตก๊อตโชว์ร่วมร้องเพลงขอบคุณเธอที่ให้ใจ เพลงนิ้วนางข้างซ้าย และเพลงแอบรักแอบคิดถึง คอนเสิร์ตก๊อตโชว์ร่วมร้องเพลงอีสานลำเพลิน เพลงบัดสลบอย่าจบแค่พบหน้า และเพลงต้องใช้สองมือ คอนเสิร์ตเฉลิมองค์พระทรงศรี มหาราชินีแห่งปวงราช ร่วมร้องเพลงอีสานลำเพลินและเพลงย่านอ้ายบ่อฮัก คอนเสิร์ต X2M 150 ลูกทุ่งซุปเปอร์โชว์ร่วมร้องเพลงดอกหญ้าในป่าปูนเพลงแคนลำของเพลงชื่อว่ามีเพลงย่านอ้ายบ่อฮักและเพลงพลังใจเกินร้อย คอนเสิร์ตสลาคุณวุฒิคนสร้างเพลงเพลงสร้างคนร่วมร้องเพลงดอกหญ้าในป่าปูนเพลงโทรหาแนดอเพลงเจ้าชายของชีวิตเพลงพี่ชายชั่วคราวเพลงรู้ว่าเขาหมดใจทำไมยังรักเหลือเกินเพลงมื้อใดสิคิดฮอตเพลงฝากเพลงถึงยายเพลงกินข้าวหรือยังเพลงคนไกลเบอร์เก่าเพลงดาวเต้นมอต้นเพลงด้วยแรงแห่งรักและเพลงคนบ้านเดียวกัน คอนเสิร์ต 20 ปี M150 ลูกทุ่งซุปเปอร์โชว์ร่วมร้องเพลง คอนเสิร์ต 25 ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ร่วมร้องเพลงนักร้องบ้านนอกเพลงความรักเหมือนยาขมเพลงทุ่งนางคอยเพลงคิดถึงบ้างเน้อและเพลงขอให้รอวยอ คอนเสิร์ต M150 ลูกทุ่งซุปเปอร์โชว์ร่วมร้องเพลง คอนเสิร์ต ดอกหญ้ากลางเมืองใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของต่ายอรทัย 16 ปีที่รอคอยร่วมร้องเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ เหลวไหล ขอบคุณเธอที่ให้ใจ ด้วยรักและปลาทู ฝากเพลงถึงยาย กินข้าวหรือยัง โทรหาแหน่เด้อ ดาวเต้นมอ ต้น ดอกหญ้ากลางเมืองใหญ่ อยู่ในใจเสมอ วันที่บ่มีอ้าย ทรายกับทะเล เจ้าชายของชีวิต สิเทน้องให้บอกแน่ อีสานลำเพลิน สั่งได้ สั่งแล้ว ผู้บ่าวนินจา ลูกสาวที่ราบสูง รบกวนมารักกัน โอ้ละหนอ My Love นิลันดอน ขาดอีหยังไปนอ มาทำไม คอนเสิร์ต 28 ปีดวงจันทร์ กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ร่วมร้องเพลงแก้วรอพี่และเพลงนักร้องบ้านนอก